ดอกฟ้าแฝดพี่น้อง เป็นคู่เลยจ้ะ ดอกเห็ดแดงพี่น้องใหญ่คักใหญ่เนี่ย
แม่งเขาแม่นี่นะ
เออเอาแม่เอาแม่ แบ่งกัน
โคตรเข่าเลยอะ
พี่น้อง ปวดผู้ใหญ่คักอีดี
มันน้อยเรายัง
พี่น้องค่ะ
เสียงฝนนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้าค่ะพี่น้อง มันนี่สาวลินดากับพาพี่น้องเขาป้าหาเห็ดนะจ้ะ มันนี่กับมาอำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยาค่ะพี่น้อง มันนี่สาวลินดากับมากับเพื่อนๆจ้ะ มานำกันหลายคนเด้อค่ะพี่น้องมันนี่ก็ตั้งใจว่าจะไปหาเห็ดแต่เช้าๆเนาะค่ะ ค่ะมันนี่ก็ มาลุ้นมาหานำกันค่ะพี่น้องว่าเขาจะได้เห็ดหลายปานใดค่ะมันนี่ค่ะจะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวลินดาในเด้อค่ะเพื่อให้กำลังใจในการเฮ็ดคลิปเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะจะได้กับติดตามชมพร้อมกันเลยค่ะ ขอเห็ดแดงใหญ่เด้อค่ะพี่น้อง ดอกหนึ่งจ้ะ เห็ดถึกฝนค่ะพี่น้อง พี่น้องดอก ดอกงามอยู่เด้อจ้ะแต่ว่า เสียดายถึกฝน ขอเห็ดแดงอีกเด้อจ้ะ ทางนี้กับแม่นค่ะพี่น้อง ทางนี้กับ ทางนี้อีกทางนี้กับแม่นเด้อจ้ะ พึ่งเขามาเด้อค่ะพี่น้อง พึ่งมาหอดดอยจ้ะ ดำแน่จ้ะ ทางนี้กับแม่นเด้อค่ะพี่น้อง อู้ทางนี้ก็จ้ะทางพุ่นกับแม่นค่ะพี่น้อง มันนี้สาวลินดากับพาพี่น้องมา อำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยาคือเก่าเด้อจ้ะ มันนี้ก็มาไกลคือเก่าจ้ะพี่น้องแถวบ้านเห็ดก็ยังบ่ออกเนาะมันนี้สาวลินดาก็ พาพี่พาน้องเดินทางมา ไกลพอสมควรค่ะ อันนี้ก็เท้าแล้วค่ะพี่น้อง ไหนแค่นี้เด้อทางนี้ก็แม่นเด้อจ้ะ อันนี้ก็ล้างฝนตกพี่น้องมาบ้านนี่ เพื่อนสาวลินดามาเก็บดอยนี่จ้ะ ฝนตกแห้งค่ะพี่น้อง ขี้ดินจะหลายแน่เลยค่ะ อันนี้ก็เห็ดแดงค่ะพี่น้องพอเห็ดแดงนะจ้ะ มันนี้พ่อเห็ดหยังก็เอาเบิดนะคะมันนี้ เพราะว่ามากไกลแล้วเนาะค่ะพี่น้อง ฝนกระตกค่ะมันนี้ก็ เฝ้าเก็บเฝ้าเมื่อเด้อพี่น้อง เพราะว่ายันฝนมากไอ้ค่ะ เสียดายถึกฝนเด้อจ้ะ ท่านในพ่อหมูใหญ่เด้อพี่น้อง เก็บไปก่อนค่ะเก็บไปเรื่อยๆค่ะพี่น้อง พอเห็ดแดงเด้อพี่น้อง สองดอกจ้ะ ข้างบนก็แม่นเด้อค่ะพี่น้อง ดอกฟ้าแฝดพี่น้อง เป็นคู่เลยจ้ะ เห็ดข้าวแป้งดอกใหญ่ๆเลยพี่น้อง เสียดายถือฝนเนาะพี่น้องมันนะ ล้างทำความสะอาดกันงามคือเก่าเด้อค่ะพี่น้อง พอเห็ดแดงด้วยจ้ะ บริเวณใกล้ๆเน่าเบิดพี่น้องมาประทันจ้ะ เปื่อยเน่าเบิดจ้ะถือฝนพร้อมแหละ พอเห็ดเพิงเด้อพี่น้อง พอเห็ดเพิงจ้าดอกหนึง ดอก บ่มีคูเด้อพี่น้องนะ บ่มีคูก็มีอยู่เด้อพี่น้องแต่ว่าดอกน้อยหน่อยดอก ดอกนี้ก็ดอกบางงามเนาะพี่น้องเอาได้ดอกเดียวนี้เด้อจ้ะ ดอกเดียวพี่น้อง ถ้าพ่อเป็นหมู่ก็สิดีอยู่เนาะพี่น้อง เสียดายดอกเดียวจ้ะ พ่ออีกเด้อพี่น้องเขาเห็ดปวกอีกจ้ะ พอเป็นหมู่พี่น้องแต่ว่าห่างๆแน่จ้ะ เห็ดปวก แกงใส่หน่อไม้แซ่บๆเด้อพี่น้อง พ่อเห็ดเด้อจ้ะ พ่อเห็ดข้าวแป้งพี่น้อง อันนั้นก็แม่นจ้ะเห็ดเห็ดหาดน้ำนมเด้อพี่น้อง แซ่บจ้ะแกงกับ หวานแซ่บเลยจ้ะ มันนี่ก็เห็ดรวมมิตรแล้วจ้ะพี่น้องเอาสู้เห็ดจ้ะพ่อเห็ดแดงพี่น้องบานคักบานแน่ พูนทางผลก็แม่นจ้ะ ดอกทางผลก็งามอยู่เด้อค่ะพี่น้อง พี่น้อง บานคักบานแน่ หอยกินเด้อจ้ะนี่กับถือฝนแน่ค่ะพี่น้อง แต่ว่าเห็ดอู้แมงมุม เห็ดเฮาก็ยังแข็งอยู่ค่ะพี่น้อง นี่สาวลินดาก็จะเมื่อ ปิ่งตำป่นเด้อจ้ะ แต่ช่วยเห็ดแดงพี่น้อง ดอกนี้ก็ยังสวยๆอยู่เด้อจ้ะ แข็งงามอยู่ค่ะพี่น้อง ทางพี่กับแม่นจ้ะเห็ด ทางนี้ก็เห็ดแดงหน่อยเด้อจ้ะ นี่ก็ไปแกงพี่น้อง นี่ก็เห็ดแดง แดงน้ำหมากเด้อพี่น้อง เห็ดแดงน้ำหมากเข้าจ้ะ เห็ดนาเลพี่น้อง พอเห็ดนาเลเด้อจ้ะพอเห็ดนาเลเด้อพี่น้อง ตึกฝนก็จังสีเด้อจ้ะพี่น้อง ตึกฝนกระดำแน่จ้ะ ดอกนี้เอาบ่ได้พี่น้องเปื่อยหลาย หันมาอีกก็พ่ออีกเด้อจ้ะ หมู่เดียวกันจ้ะ ขอให้ข้าวแป้งเด้อพี่น้อง สองดอกจ้ะทางนี้ก็แม่นเด้อจ้ะ นี่ก็แม่นพี่น้อง เปื่อยเบิดพี่น้อง ดอกนี้ก็เอาได้อยู่ นี่ก็เปื่อยแล้วพี่น้อง อันนี้เบิดเด้อจ้ะ ดอกก็เริ่มบานแน่จ้ะ บานก็แข็งก็เอาอยู่เด้อจ้ะ อันนี้ก็แม่นจ้ะ ข้างหลังก็แม่นเด้อพี่น้อง บานบานก็แม่นจ้ะ ข้างในก็แม่นเด้อพี่น้อง ข้าวแป้ง พอให้ข้าวแป้งนี่เด้อพี่น้อง เป็นหมูใหญ่เด้อพี่น้องท่านนี้เปิดอยู่ ที่ทางนี้ก็แม่นอีกจ้ะ สาวพินดาก็พ่ออีกจ้ะคุณ นั่นก็แม่นเด้อพี่น้อง คุณทางคุณก็แม่นจ้ะ ข้าวแป้งพี่น้อง อืมดอกงามเลยจ้ะ อันนี้ก็ยังแข็งอยู่จ้ะ ดอกงามเลยพี่น้อง จีงามจ้ะ ทางนี้กับแม่นเด้อค่ะพี่น้องทางนี้เบิดอยู่ นี่กับพ่อดงเห็ดข้าวแป้งพี่น้อง นี่ก็เปื่อยแล้วจ้ะ นี่ เอาได้ดอก เอาเลยนะพ่อเห็ดดานเลยจ้ะ พ่อจะจีมันนะคะพี่น้อง ดอกน้อยจ้ะ แดงพี่น้องมีหมูเด้อดอกนี้ พาดิเด้อเก็บเห็ดแดงก่อน พ่อเห็ดแดง เห็ดแดงพี่ พ่อเห็ดแดงบานนี่จ้ะพี่น้อง แข็งอยู่เด้อแข็งอยู่เด้อจ้ะ เห็ดแดง เอาไปหนึ่งค่ะพี่น้อง หนึ่งกินกับน้ำพริกข่าค่ะ แซ่บนะ ทำนี่กับแมนเด้อจ้ะ อันนี้สาวลินดากับพ่อเป็นดอกใหญ่ๆพี่น้อง นี่ก็แดงน้ำหมากเด้อพี่น้อง พี่น้องพอเห็ดด้านเด้อจ้ะดอกง่ายๆเด้อจ้ะ มาเมื่อวานนี่ที่พอดีเลยจ้ะ เมื่อวานนี่ฝนตกแห้งค่ะพี่น้องเมื่อคืนก็เบิดคืนจ้ะ เห็ดเฮาก็จะบ่งามปานใดเด้อจ้ะ เห็ดด้าน พอเห็ดแดงเด้อจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็แม่นเด้อค่ะ คนอีกฝั่งพุ่นก็แม่นจ้ะ ดอกง่ายๆเด้อพี่น้อง ปีหนึ่งแล้วจ้ะ โอ้มัน จุ่มก็เอาบานก็เอาเด้อพี่น้องมานี่ ดอกสวยๆเด้อจ้ะ ถึกน้ำฝนพี่น้อง พอเห็ดแดงจ้ะพี่น้อง พ่อดอกหนึงเด้อจ้ะ มันนี่ก็จะมานแต่เห็ดบานหลายก็เห็ดจุ่มเด้อจ้ะมันนี่ มันนี่ก็เอาเบิดตู้เห็ดเด้อค่ะพี่น้อง นี่จ้ะ ทานดอก แข็งดีพี่น้องดอกงามอยู่เด้อเห็ดทาน ไปหนึ่งจ้ะ เนื้อหนาค่ะพี่น้องกินกับตำมะฮุ่งอย่างกระแสบจ้ะ พอเห็ดทานพี่น้อง อยู่แค่ สามดอกเด้อค่ะพี่น้อง พอเห็ดทานสามดอก ใหญ่อีหลีจ้ะ พอเห็ดแดงน้ำหมากเด้อจ้ะ เห็ดแดงน้ำหมากเด้อจ้ะ เห็ดแดงน้ำหมากเด้อจ้ะ พอเห็ดแดงเด้อจ้ะ ดอกบานพี่น้อง งามๆเลยเด้อค่ะพี่น้องอันนี้ก็ดอก ใช้ได้อยู่จ้ะ อันนี้ก็ใส่ได้อยู่เด้อค่ะเป็นหนึ่งก็ เป็นหนึ่งไปแกงก็ได้อยู่ค่ะพี่น้อง พอเห็ดเผิงเด้อจ้ะ เห็ดเผิงเขาพี่น้องดอกหนึ่งค่ะ บ่มีหมู พอเห็ดนาแลจ้ะ ใหญ่ดีสองดอก ยังเอาได้อยู่เด้อจ้ะยังแข็ง โอ้อันนี้เอาบ่ได้เลยจ้ะ ดอกนี้ก็เอาบ่ได้คือกันพี่น้อง เอาได้ดอกเดียวจ้ะ เสียดายมากบ่ทันเนาะพี่น้อง พอเห็ดดานด้วยจ้ะ กำลังเป็นจีพี่น้อง พอเห็ดดานจ้ะ มีพวงยาพี่น้อง พอเห็ดนาเขียวด้วยจ้ะ พอเห็ดดานเด้อจ้ะ อันนี้ก็เท้าโพดพี่น้อง
เขาเลยบอกให้ลิดาเก็บ
โอ้ยอันนี้ก็เอาบ่ได้เด้อพี่น้อง เท้าโพดอันนี้จะเอาได้อยู่จ้ะ
เฮ็ดเขาไข่ยังมากองเอเล่อยู่จังสี่
เนาะ ถ้าอยู่ใกล้ก็จะเอาอยู่พี่น้องโอ้ยนี่ก็เอาบ่ได้
คุณน่ะสาวลินดาเอามันหอมเด้
เออแต่ว่ามันล้างบ่ได้เด้อ
เอาเอาห่อใบตองมันหอมเด้
จ้ะเอาแค่นี้แหละเนาะพี่น้องมานี่ อันนี้ก็เอาไว้เฮ็ดเสื้อน่ะพี่เชิดเต็มแล้วพี่น้องผู้อีสานบ้านทุ่ง เห็ดเพิงดอก ดอกเดียวเลยจ้ะ พอเห็ดแดงเด้อจ้ะ เป็นหมู่เลยค่ะพี่น้อง
เอา
เก็บไป เห็ดแดงพี่น้องไงคักไงเนี่ย
แม่งเขาแม่นี่ไง
เออเอาแม่เอาแม่ แบ่งกัน
โคตรเถ่าเลยอะ
พี่น้อง ปวดผู้ไงคักอีดี
มันห้อยเราย้าย
อ๋อพี่น้องฮะ
เสียงฝน ได้บ่บุ
กำลังเป็นจีด้วยจ้ะ
เบิ่งก่อน
กำลังเป็นจีงามพี่น้องนะ
โอ้บ่ได้จ้ะ บ่ได้
ขอเห็ดแดงด้วยจ้ะ เห็ดแดงดอกนึง เห็ดแดงพี่น้อง ใหญ่ ใหญ่อีหลี ดอกนี่ พอสองดอกได้จ้ะ ฝนก็จะตกแล้วจ้ะตอนนี้ ฝนก็ฟ้าห้องเลยจ้ะตอนนี้ฝนไล่เลยเด้อค่ะพี่น้อง ดอกใหญ่ ใหญ่งามงามพี่น้องพี่น้องเดินทางสิออกแล้วเด้อจ้ะตอนนี้ก็ฝนไล่พี่น้อง ตอนนี้ก็ฝนจะตกแล้วเด้อจ้ะ ขอเห็ดนั่งว่าจ้ะ แม่ย่าเพิ่นมักกิน ตำแซ่บเพิ่นว่า ผู้เฒ่าเพิ่นมักค่ะพี่น้องก็เลยเมื่อฝากเพิ่นจ้ะ เห็ดนางวัวเฮานี่เด้อจ้ะเห็ดนาเลเด้อจ้ะ ดอกได้เอาได้ก็จะเอาจ้ะ ดอกใดมันบ่แข็งก็บ่เอาค่ะพี่น้อง อุ้ยหอมอีหลี อันนี้ก็ นี่ก็บ่เอาจ้ะ จะเอาได้ดอกเดียวนี่นะคะพี่น้อง ดอกนี้ก็เอาได้ดอกนี้ก็เอาได้อยู่เด้อจ้ะ อืมเนาะ ฉันพ่อเมื่อวานสิพอดีเลยจ้ะ เดินทางไกลสิฮอดรถเลยเด้อค่ะพี่น้อง ขอเฮ็ดหน้าแหละจ้ะ
อ่าได้เวลาเฮาฟอกเงิน
ค่ะตอนนี้ก็เดินทางออกจากป่าแล้วค่ะพี่น้องฝนกระตก วันนี้ก็ฝนกระตกแห้งค่ะพี่น้องวันนี้ก็ สาวลินดาและเพื่อนๆก็จะเดินทางกลับบ้านแล้วจ้ะส่วนคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะพี่น้องเจอกันคลิปหน้าส่วนคลิปนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คือลำหน่อย
มีดหาย <laughs> คนบ่หายมีดหาย
ได้แล้ว